ที่จังหวัดเชียงรายค่ะไปดูเรื่องของยาเสพติดกันบ้างนะคะซึ่งกองกำลังผาเมืองค่ะตรวจสอบพื้นที่กลางป่าลึกในเขตบ้านมูเซอร์แม่ข้าวต้มตำบลท่าสุดอำเภอเมืองเชียงรายนะคะหลังเกิดเหตุปะทะคาราวานยาเสพติดซึ่งกลุ่มผู้ค้าก็เสียชีวิตสองรายยึดไอซ์ได้เกือบสองร้อยกิโลกรัมค่ะ ช่วงเช้าวันนี้ค่ะที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสองเจ็ดอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายพันเอกสำริดฉัตรวัฒนาสกุลผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามกองกำลังผาเมืองพร้อมด้วยพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านดูแพทย์อัยการฝ่ายปกครองอำเภอเมืองเชียงรายขึ้นเฮลิคอปเตอร์เข้าพื้นที่จุดปะทะหลังจากเมื่อช่วงสายวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนค่ะเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบสองส่วนที่กำลังร่วมกับปปสภาคห้าลาดตระเวนแล้วไปปะทะกับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดจำนวน สิบถึงสิบห้า คนที่บริเวณลำห้วยกลางป่าลึกในเขตของบ้านมูเซอร์แม่ข้าวต้มตำบลท่าสุดอำเภอเมืองเชียงรายเจ้าหน้าที่ก็ปลอดภัยนะคะแต่กลุ่มผู้ค้ายาเสพติดเสียชีวิตในที่เกิดเหตุสองรายที่เหลือหลบหนีไปได้ค่ะตรวจสอบบริเวณโดยรอบพบเป้สะพายหลังบรรจุยาเสพติดสิบห้าเป้ภายในเป็นไอซ์น้ำหนักรวมหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลกรัม
ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะพอสมควรเลยนะคะเกือบสองร้อยกิโลกรัมค่ะนอกจากนั้นยังมีของกลางอื่นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกระเบิดแบบขว้างของจีนแดงสองลูกค่ะแม็กบรรจุกระสุนปืนอาก้าหนึ่งแม็กค่ะสำหรับพื้นที่ที่ปะทะในครั้งนี้เจ้าหน้าที่เชื่อเลยนะคะว่าเป็นจุดที่กลุ่มผู้ค้ายาเสพติดใช้เป็นที่พักระหว่างการลำเลียงยาเสพติดค่ะเพราะว่าพบเสื้อผ้าจำนวนหนึ่งเนี่ยตากอยู่รวมทั้งยังพบรองเท้าหลายคู่ด้วยกันแล้วยังมีการเตรียมข้าวห่อเอาไว้อีกหลายห่อนะคะเพื่อที่จะเก็บเอาไว้กินในการเดินทางต่อไปค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะได้สืบสวนขยายผลต่อไปค่ะกลุ่มเครือข่ายนี้ต้องไม่ใช่กลุ่มเล็กๆอย่างแน่นอนนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ